ส่วนผ่านศึกผ่านเลนวันนี้นะคะ เราเสนอตอนเชิดชูเกียรติทหารกล้าไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
เส้นทางของชายชาติทหารแม้ว่าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ก็กล่าวได้อย่างเต็มปากว่า นี่คืออาชีพที่เต็มไปด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีอันน่าภาคภูมิใจ ซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธได้ว่า เกียรติยศในเครื่องแบบของทหารนี้ได้รับการสั่งสมและสืบทอดมายาวนานจากความเสียสละ และความกล้าหาญของเหล่านักรบผู้กล้าในอดีต ทุกสมรภูมิรบที่เกิดขึ้นได้สร้างวีรบุรุษให้กับชาติบ้านเมือง แต่ทหารที่ออกไปรบและคนในครอบครัว พวกเขาคือผู้ได้รับความสูญเสียทั้งทางร่างกายและจิตใจ สมควรยิ่งที่จะได้รับการดูแลเพื่อตอบแทนในความเสียสละที่มีต่อคนทั้งชาติ สิ้นสุดสงครามมหาเอเชียบุรพาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคำว่าทหารผ่านศึกได้ถูกนิยามขึ้นอย่างเป็นทางการ พร้อมกับการก่อตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก พุทธศักราช 2491 ขึ้น และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อให้หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานถาวรที่จะทำหน้าที่และสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการ ตลอดจนผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ ให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข และได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะวีรบุรุษทหารผ่านศึก
สำหรับในการปฏิบัติ ข้อฐานผ่านศึกนะครับ ได้ปลูกฝังให้กำลังพลมีค่านิยม Honor the Heroes ซึ่งหมายถึง องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นั้นจะต้องดำรงเกียรติของเหล่าวีรบุรุษของทหารผ่านศึก โดยกำลังพลทุกคนขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จะต้องปฏิบัติต่อทหารผ่านศึกและครอบครัว ด้วยจิตใจที่พร้อมให้บริการ ให้ความเคารพ ให้เกียรติอย่างยิ่ง และต้องมีความรอบรู้ในหน้าที่ของแต่ละบุคคล มีการสร้างเครือข่ายให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี นอกจากนั้นแล้วยังจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจของเหล่าทหารผ่านศึกอีกด้วยสำหรับแนวความคิดในการดำเนินงานในปี 2565 นั้น ทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ได้ให้ความสำคัญ ในเรื่องของความจงรักภักดี การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข เป็นความสำคัญที่สูงสุด และมุ่งเน้นความสำเร็จผล ในการปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่ โดยมีการติดตามและประเมินผล ตามห้วงระยะเวลา โดยผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และจากสถานการณ์ แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ผมมีนโยบายที่จะเสริมสร้างศักยภาพ และขีดความสามารถให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ให้มีความพร้อมในการรักษาพยาบาลโรคระบาดดังกล่าว และในปัจจุบันยังมีวิกฤตการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ ที่ส่งผลกระทบสร้างความเดือดร้อนต่อครอบครัวของทหารผ่านศึก ผมจึงให้ดำรงความต่อเนื่องในการสงเคราะห์และดูแลผู้ประสบภัยอีกด้วย ผม มาตรฐานให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งทันสมัย เพื่อให้การสงเคราะห์ที่มีคุณภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์หรืออพส.ในปัจจุบัน ได้แบ่งส่วนงานออกเป็นทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อให้สามารถดำเนินการในการสงเคราะห์ด้านต่างๆได้อย่างทั่วถึง ทั้งด้านสวัสดิการและการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านการให้สินเชื่อ ด้านการรักษาพยาบาล ด้านการส่งเสริมสิทธิและเกียรติของทหารผ่านศึก โดยกำหนดให้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีนั้นเป็นวันทหารผ่านศึก